สวัสดีค่ะฮานอยเมื่อวานนะคะ ให้เด่นสองนะคะมาสี่สองเนาะแปดศูนย์น่าเสียดาย แปดศูนย์มาสองรอบเลยนะคะไม่ได้จับให้เน้นตัวเดียวนะ เน้นสองศูนย์เนาะ เอ่อพิเศษมาสี่อันนี้คือผลออกเนาะ อันนี้พิเศษมาสี่สามเก้าเก้าสามนะคะ แล้วก็ปกติมา สามแปดศูนย์สี่สอง เอ่อ วี ไอ พี มาเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เก้านะคะโอ้โหเนาะ เนาะเด่นเด่นรูดวิ่งนะ ระวังเลยสามมุมนะ อ่ะตามต่อนะคะวันที่ยี่สิบหกเนาะ อ่ะไปดูกันนะคะเด่นเด่นวันนี้นะคะ สาม สอง เจ็ด เก้า แล้วก็หกนี่เด่นสุดๆนะ อ่ะชัดไหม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 คะเด่นสุดๆนะเด่นสุดๆ อ่ะตัวไหนมาบ้าง อ่ะที่ชนกันนะคะที่ชนกัน เอ่อ ระวังสามสองนะคะสามสอง แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ สองชุดนี้เน้นๆเลยนะคะ อ่ะก็ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนเนาะถ้าใครไม่ชอบที่แอดจอเน้นให้นะคะก็ลอง เอ่อเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ อ่ะชุดเดียวเลยนะคะสามสองนะจ๊ะเด่นรูดวิ่งนะคะระวังเลยสามจุดนี้คือเด่นเด่นเด่นเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบ เอ่อ เลขเด่นนะคะ อ่ะฮานอยวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะท่านผู้ชมคะวันที่ยี่สิบหกเนาะตรงกับวัน พฤหัสบดีนะคะ อ่าใครชอบก็ตามนะจ๊ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะฮานอยวันนี้เนาะ